แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะวันนี้เนี่ยทรัมป์ยังบอกอีกด้วยว่าก็อาจจะลดอัตราภาษีศุลกากรที่ใช้กับจีนลงอย่างมากนะคะแต่ว่าจะไม่ลดไปจนถึงระดับศูนย์ค่ะ โดยย้อนกลับไปนะคะหลังจากมีการประกาศเรื่องของกำแพงภาษีตอบโต้กันเนี่ยสหรัฐเก็บจีนร้อยละ145จีนเก็บสหรัฐร้อยละ125เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยทรัมป์บอกว่าไม่ต้องการให้ภาษีศุลกากรเนี่ยสูงไปกว่านี้นะคะเพราะว่าถึงจุดหนึ่งคนจะไม่จับจ่ายซื้อข้าวของแล้วก็บอกว่าอยากจะลดอัตราภาษีลงด้วยอันนั้นเป็นสัญญาณแรกนะคะที่ทำให้เห็นว่าทรัมป์อาจจะไม่ได้อยากขึ้นภาษีจีนไปมากกว่านี้แล้วนะคะเพราะว่าที่เป็นอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าสูงมากนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนะคะทรัมป์เนี่ยกล่าวนะคะระหว่างแถลงข่าวในทำเนียบขาวบอกว่า อัตราภาษีศุลกากร 145% ที่เก็บจากจีนเนี่ยก็ยอมรับว่าสูงมากนะคะแล้วก็บอกว่ามันจะไม่สูงแบบนี้แล้วมันจะลดลงแต่จะไม่ลดลงเป็นศูนย์ก็อาจมองได้นะคะว่านี่เป็นการส่งสัญญาณถอยของทรัมป์หรือเปล่านะคะทรัมป์เนี่ยบอกว่ายังเชื่อว่าจีนจะทำดีลด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจีนจะมาทำธุรกิจทำมาค้าขายกับสหรัฐได้ลำบากนะคะเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่ก็ต้องทำดีลกับสหรัฐเช่นเดียวกันเราลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของทรัมป์กันค่ะ
That's true. 145% is very high, and it won't be that high. It's not going to be that high. It got up to that. We were talking about fentanyl, where various elements built it up to 145. No, it won't be anywhere near that high.
And what level do you think it'll come down to if you haven't successfully negotiated?
It'll come down substantially, but it won't be zero. It used to be zero. We were just destroyed. We're going to be very nice. They're going to be very nice. And we'll see what happens. But ultimately, they have to make a deal because otherwise they're not going to be able to deal in the United States. So we want them involved, but they have to, and other countries have to make a deal. And if they don't make a deal, we'll set the deal because we're the ones that set the deal. Scott and Howard and myself and others, we're going to be setting the deal, and it'll be a fair deal for everybody, and it'll be, I think it's a process that's going to go pretty quickly. We've spoken to
แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยทรัมป์ก็บอกนะคะว่าสหรัฐเนี่ยทำได้ดีเลยในเรื่องของจีนนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะตั้งกำแพงภาษีเนี่ยแต่เขาก็จะใจดีกับจีนให้มากนะคะจะไม่แข็งกร้าวกับผู้นำจีนนะคะแล้วก็หวังว่าสหรัฐเนี่ยจะอยู่ร่วมกับจีนอย่างมีความสุขแล้วก็จะทำงานร่วมกันนะคะซึ่งพอมันมีสัญญาณออกมาอย่างนี้จากทรัมป์นะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเย็นก็มีความเห็นจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเช่นเดียวกันนะคะออกมาบอกว่าประตูสำหรับการที่จะเจรจาการค้าเนี่ยกับสหรัฐก็ยังคงเปิดกว้างนะสำหรับจีนแต่ว่าก็บอกว่า ถ้าอยากจะเจรจาเนี่ยสหรัฐก็ต้องหยุดใช้วิธีการหนึ่งนะคะวิธีการนี้ก็คือว่าการที่ด้านหนึ่งบอกว่าพร้อมจะบรรลุข้อตกลงพร้อมจะเจรจาแต่อีกด้านเนี่ยก็ยังกดดันกันไม่หยุดนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าอยากขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ยก็ควรที่จะยึดถือในเรื่องของการเคารพกันนะคะเราไปฟังเสียงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกันค่ะ
对于美国发动的关税战，中方的态度很明确，我们不愿打，也不怕打，打奉陪到底，谈大门敞开。如果美方真的想通过对话谈判解决问题，就应该停止威胁讹诈，在平等、尊重、互惠的基础上同中方对话。一边说要同中方达成协议，一边不断搞极限施压，这不是同中方打交道的正确方式，也是行不通的。
แล้วก็ก่อนที่จะมีปฏิกิริยาท่าทีออกมาจากทางการจีนนะคะเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ฝั่งของทางการจะออกมาพูดเนี่ยก็มีรายงานจาก The Guardian นะคะว่าบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนอย่างเวยป๋อเนี่ยก็มีการพูดถึงถ้อยแถลงท่าทีนี้ของทรัมป์นะคะที่บอกว่าอาจจะลดนะคะอัตราภาษีศุลกากรกับจีนลงเนี่ย บอกว่า The Guardian บอกว่าคำพูดของทรัมป์เนี่ยกลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดียของจีนเหมือนกันนะคะแล้วก็มีการติดแฮชแท็กบอกว่าทรัมป์เนี่ยยอมรับความพ่ายแพ้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียของจีนนะคะซึ่งท่าทีล่าสุดของทรัมป์เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากก่อนหน้านั้นไม่นานนะคะสกอตต์เบเซนต์นะคะรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ยเพิ่งกล่าวในงานประชุมของนักลงทุนนะคะเป็นงานประชุมแบบปิดเนี่ยพูดถึงเรื่องของสงครามการค้าพูดถึงเรื่องกำแพงภาษีระหว่างสหรัฐและจีนด้วยนะคะโดยเบเซนต์เนี่ยบอกว่าสงครามกำแพงภาษีกับจีนเนี่ยไม่ยั่งยืนนะคะแล้วเขาก็หวังว่าจะได้เห็นการลดความตึงเครียดในเรื่องของการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนลง ท่าทีเหล่านี้จากรัฐบาลสหรัฐนะคะทั้งตัวของรัฐมนตรีคลังนะคะแล้วก็ตัวของทรัมป์เองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณบวกนะคะทำให้ นักลงทุนเนี่ยอาจจะเกิดความหวังขึ้นมานะคะว่าสถานการณ์ระหว่าง2มหาอำนาจเบอร์1เบอร์2ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยน่าจะ อาจจะมีทางลงนะคะแม้ว่าการเจรจาระหว่าง2ฝ่ายในเรื่องของการค้าเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นก็ตามนะคะโดยหลังมีรายงานถ้อยแถลงของเบเซนต์ออกมานะคะ ก็มีรายงานค่ะว่าดัชนี S&P เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะร้อยละ 2.5 ตอนปิดการซื้อขายเมื่อวาน NASDAQ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.7 ส่วนเช้าวันนี้ในฝั่งเอเชียเนี่ยนิเคอิของญี่ปุ่นนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.9 ดัชนีฮั่งเส็งในฮ่องกงเนี่ยปรับตัวเพิ่มราวร้อยละ 2.2 ด้านหนึ่งนะคะท่าทียอมถอยล่าสุดของทรัมป์ ยอมถอยอาจจะยอมประนีประนอมท่าทีที่อ่อนลงแล้วกันนะคะ อาจจะถูกมองว่ามันก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะโดยเฉพาะแรงกดดันภายในของสหรัฐเองนะคะทั้งจากภาคธุรกิจนะคะแล้วก็ผู้บริโภคที่เจอแน่นอนความปั่นป่วนนะคะตั้งแต่ประกาศเรื่องของมาตรการกำแพงภาษีออกมานะคะตลาดหุ้นปั่นป่วนสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้กับตัวของทรัมป์ด้วยนะคะรวมถึงมันมีคำเตือนจากตัวของรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเองออกมาด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าอีกด้านเนี่ยนะคะมันก็มีนักวิเคราะห์ในฮ่องกงนะคะชื่อเฉินจี้อูเป็นอาจารย์ด้านการเงินจาก University of Hong Kong เนี่ยเขาได้บอกกับสื่อในฮ่องกงนะคะ South China Morning Post ว่า ท่าทีแบบนี้ของทรัมป์เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรแปลกใหม่นะคะซึ่งน่าจะหมายถึงว่าท่าทีที่มันดู ไม่แน่นอนมีความไม่แน่นอนนะคะความคาดเดาไม่ได้แบบนี้เนี่ย เราก็บอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญที่เกิดขึ้นในการเจรจากำแพงภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนแต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์ออกมาพูดเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นการส่งสัญญาณนะคะไปที่จีนแต่เฉินนะก็มองว่ายิ่งทรัมป์ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะยิ่งสะท้อนความกังวลในฝั่งของสหรัฐเองนะคะในสงครามการค้าครั้งนี้แล้วก็มองว่าทรัมป์และทีมเนี่ยน่าจะอยู่ภายใต้ความกดดันนะคะแต่มันก็น่าสังเกตว่า ฝั่งของจีนเนี่ยไม่ได้ออกมาส่งสัญญาณอะไรในตอนนี้นะคะว่าทนไม่ไหวแล้วกับมาตรการกำแพงภาษีของทรัมป์นะคะแล้วก็เฉินเนี่ยบอกว่าในระยะใกล้เนี่ยจีนก็คงไม่มีแนวโน้มที่จะเร่งรีบไปสู่แบบรีบปิดดีลกับสหรัฐให้ได้เท่าไหร่นักนะคะในขณะที่ฝั่งทรัมป์เองเนี่ยก็จะเจอแรงกดดันต่อเนื่องภายในนะคะว่าให้รีบจบกับเรื่องของสงครามการค้าครั้งนี้ นอกจากจีนเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการประกาศภาษีต่างตอบแทนนะคะทรัมป์ประกาศใช้กับคู่ค้าหลายประเทศนะคะในอัตราที่ต่างกันไปนะคะแล้วก็แต่แน่นอนว่าโดยส่วนใหญ่ในยกเว้นจีนนะคะก็คือ ภาษีต่างตอบแทนที่ใช้กับประเทศคู่ค้าอื่นๆรวมถึงไทยด้วยนะมันมีการฟรีซไว้90วันระงับไว้90วันนะคะเพื่อที่ระหว่างนี้เนี่ยจะได้มีการเจรจากันนะคะแล้วก็ไปดูว่าความคืบหน้า กับเรื่องของการเจรจากับประเทศอื่นเนี่ยไปถึงไหนนะคะวันนี้แคโรไลน์เลวิตนะคะโฆษกทำเนียบขาวเนี่ยออกมาระบุว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยรัฐบาลทรัมป์เนี่ยได้รับข้อเสนอมาแล้ว18ชุดจากประเทศคู่ค้าต่างๆนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนบ้างเพื่อที่จะมาเจรจากันนะคะในเรื่องการทำดีลการค้าแต่ก็บอกด้วยนะคะโฆษกทำเนียบขาวบอกด้วยว่าทรัมป์แล้วก็รัฐบาลเนี่ยกำลัง ทำในเรื่องของการกำหนดขั้นตอนที่จะดีลกับจีนเราไปฟังเสียงโฆษกทำเนียบขาวกันค่ะ
I asked the president about this before coming out here, and he wanted me to share with all of you that we're doing very well in respect to a potential trade deal with China. As I mentioned, there have now been 18 proposals in more than 100 countries around the world who are wanting to make a deal with the United States of America, and the president and the administration are setting the stage for a deal with China. So we feel everyone involved wants to see a trade deal happen, and the ball is moving in the right direction. Sure.